สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้ มาย่างบึงกสิกรทุ่งสร้าง อากาศตอนเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ อากาศดีหลาย ดีแรงเข้าไป เย็นสบายดีอีหลีค่ะพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศบึงกสิกรทุ่งสร้าง คนบ่ค่อยหลายปานใดนะคะ คนน้อย ค่อยมาย่างออกกำลังกายกัน บึงมันกว้าง มันกว้างนะคะ มันมีสองหม้อง อ่า ที่เฮ็ดใหม่กับอันเก่า คนเลยกระจายกัน บรรยากาศก็ดีคักหลาย มื้อนี้มาย่างกับพ่อใหญ่สองคน ตื่นแต่เช้า ก็ดีคือกันออกมาตอนเช้าเช้านี่ออกมารับอากาศ อากาศยามมื้อเช้านี่มันเฮ็ดให้เราแบบสดชื่นสบาย หายใจโล่งสบายปอดดีดีค่ะ หายใจได้เต็มปอดดีมากเลย บ่ได้มาย่างโดนแล้วเดะ บ่ได้มาย่างโดนแล้ว นี่ก็ ก็เลยเออชวนกันตื่นแต่เช้าเด้อพ่อใหญ่ไป เราไปหาย่างออกกำลังกายกันเถอะ อืม กระรอก มึงกระรอกมากิน กินบักพร้าว
ดักดีนะ
เป็นรูสะวอสะแว <laughs> เป็นรูจงป่องจงแปง เก่งเนาะกระรอกเนาะ จั่งซี้จ้ะ คนบ่ได้กินดอกกระรอกกินก่อน เออ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มานั่งดื่มน้ำเต้าหู้กันค่ะ ซื้อมากับสองถุงกินกับพ่อใหญ่นะคะ อากาศก็ดีน้ำเต้าหู้ก็อร่อยอร่อยนะคะ ร้อนร้อนนะคะ เข้ากับบรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ได้เวลาสิกลับแล้วเด้อบัดเนี่ย ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ให้ประกายแหน่เด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้า